คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็ 30 มิถุนายนครับพรุ่งนี้ก็ 1 กรกฎาคมผลการออกจะออกมาแล้วนะ ผมลงคลิปสรุปไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 1 กรกฎาคม 3 ตัวบนเนี่ย 2 ตัวล่างเรียบร้อยครับ แยกคลิปไปแล้ว แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมครับงวดก่อนหน้านี้ รางวัลที่ 1 เลยนะ เราเข้ามารางวัลที่ 1 ไม่น่าเป็นไปได้นะ บินกระทบชนร้อยสูตรเราเนี่ยออก516967ใช่ไหม516967เลขล่าง64สังเกตว่า51696764นี่บินกระทบชนร้อยสูตรเรานะครับ51696764ครบเลยนะแล้วก็เป็นชุดนี้ที่7667นี่นะเข้ามาในตำแหน่ง2ตัวบนนะเลข9ก็ไปจับเอาเพราะเราจับแค่2ตัวบนเลข9เราไม่ได้ดึงเข้ามานะนี่คืองวดที่ผ่านมา มาดูงวด2ตัวล่างเหมือนกันเก่งเหมือนกันไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า2ตัวบนเลย3ตัวบนเลย9 5 1 6 9 6 7 5 1 6 9 6 7 6 4ครบรางวัลที่1 2ตัวล่างในรอบ10 ปีมั้งนี่นะถึงได้ทำมาเข้าครบเลยรางวัลที่1 2ตัวล่าง3ตัวบนไม่ต้องห่วงเลยเข้าอยู่แล้วนะงวดที่ผ่านมาถูกต้องนี่เราจะเอาแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ก็มาวิเคราะห์กันเรียบร้อยแล้วสรุปจารย์สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะลงคลิปไปแล้ว3ตัวบนกับ2ตัวล่างเอามาดู3ตัวบนเนี่ยผลก็คือได้เลขวิ่ง2 2 2 6 2 6นะ2 2 6 6กันไว้เลขเบิ้ลส่วนบินกระทบชนร้อยสูตรเราได้เป็นเลขดังนี้ครับ6 7 9 2 8 0 1เน้น6กับ2 2กับ6 2 6 7 9 8 0 1นี่บินกระทบชนร้อยสูตรเราเน้นๆตรงนี้เราก็ได้เป็นเนี่ย2 6 2 8 6 7 6 0 7 9 5ชุดอันนี้จะทิ้งช่วงไว้นิดนึงอันนี้3ตัวบนตอนท้ายเดี๋ยวจะปล่อยภาพนิ่งไว้2ตัวล่างก็ตามนี้ได้เป็น9 1 6 2 3 4 8วิ่ง48นะเน้น4488นี่แหละเลขเบิ้ล48 43 86 89 62ส่วนวินกันร้อยสูตรนี่มันจะเป็น4 8 6 2 3 9 1เอาลองพิจารณาดูจะทิ้งภาพนิ่งไว้ดีกว่าเนาะสักอย่างละ1นาทีเอา2ตัวล่างก่อนเนาะอาจารย์จะปล่อยภาพนิ่งไว้ตามนี้แหละสัก1นาทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดู3ตัวบนกันก็เรียบร้อยนะในคลิปนี้แล้วก็30มิถุนายนพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน1กรกฎาคมแล้วก็คงจะมีการจัดคลิปหลังจากผลการออกมาแล้วนะเอา2ตัวล่างก่อนเนาะสัก30วินาทีแล้วกันเดี๋ยว30วิละเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นภาพแช่ภาพไว้ที่3ตัวบนแล้วกันขอให้ท่านโชคดีนะ1กำลังใจครับ1 Subscribe ไลค์แชร์พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โอเคปล่อยภาพไปเรื่อยๆนะ ได้เปลี่ยนเป็น 2 ตัวล่าง ไอ้ 3 ตัวบนครับ ขอโทษครับ 3 ตัวบน คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย